สัปดาห์นี้นับว่าเป็นประมาณสัปดาห์ที่ 19 ของนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ของส้มเขียวหวานแล้วนะครับ ผลส้มช่วงนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณ 4-4 เซนครึ่งแล้วนะในช่วงนี้ครับ จะเป็นระยะที่มีการเข้าทำลายของไรได้ง่าย พี่น้องเกษตรกรต้องตรวจดูครับ ว่ามีการทำลายของไรสนิมหรือไรแดงหรือเปล่า ถ้าพบก็ให้พ่นสารป้องกันกำจัดไรด้วย นอกจากนั้นครับไปดูที่ลูกส้มครับ มีแผลดาวกระจายไหม ซึ่งถ้าหากว่าพบแผลดาวกระจายก็พ่นยาป้องกันกำจัดแมลงด้วย แล้วก็นอกจากนั้นครับ ใช้พวกสารแมนโคเซปครับเพื่อสมานแผลและป้องกันการทำลายของพวกเชื้อราต่างๆ พวกแผลดาวกระจายเนี่ยจะพบอยู่ในพวกกลุ่มส้มเขียวหวานแล้วก็ส้มสายน้ำผึ้งแต่ถ้าเป็นส้มสายน้ำผึ้งแล้วเนี่ยจะอ่อนแอต่อการเกิดแผลดาวกระจายมากกว่าส้มเขียวหวาน ซึ่งจะทำให้ผลส้มเนี่ยแตก เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องแผลดาวกระจายที่เกิดจากแมลงปากดูดด้วยนะครับ